ได้
เดี๋ยวห้อย
นี่เดี๋ยวม้วนให้ดู เดี๋ยวบอกอันไหน
ต้องเอาไปไว้ไหนเอาไปให้
อันนี้
พี่เขาเหรอ
ของน้องอายใช้ดิน
อ๋อนี่เขามีรถน้ำด้วย
อาฟังไม่ต้องหรอก
ค่อยๆถือให้
น้องอายทีวีชาแนล
วัดโลกโมฬี
นี่
สามไหม เทียนหนึ่งเล่ม โอเคไป
เอาแท่งที่หนูรู้สึกว่ามันยาว
จ้ะ
สุดแล้ว
โอเค
แต่ป๊าป๊า นี่เขาถือเลยอ่ะ เขาถือของ
เอาสีอะไรลูก
สีชมพู I love you
โอ้โห หวานเลยอ่ะสีชมพู
สีชมพู I love you ไง
ชมพูเหมือนชุดเลย หยิบได้เลยนะคะชอบสีไหนหยิบได้เลย
เดี๋ยวห้อย
นี่เดี๋ยวม้วนให้ดูเดี๋ยวบอกอันไหน
ต้องเอาไปไว้ไหนเอาไปให้
อันนี้
พี่เขาเหรอ
ของน้องอายใช้สี
อ๋อนี่เขามีรถน้ำด้วย อืม น้องอายเอาสีชมพูโคมสีชมพู
ตรงไหนอ่ะ ที่เอาอันนี้ขึ้นไปถือ
นี่ หานั้นน้องอายจะไว้ตรงไหนหรอก ไว้ตรงไหนดีคะ หาชี้หาชี้ นู่นไหมข้างหน้านู่นไหม
มาลูกใส่ของ เอาตรงไหน
แต่เป็นมีสีชมพูของคนอื่นอยู่ใกล้ด้วยนะ
นี่ นี่นะโอเค
ช้าๆเบา
ทำบุญส่งน้ำพระธาตุ
ๆไม่ได้ นิตยสารมันก็พอจะได้เป็นภาพภาษาผสม
เหมือนกับที่เราผ่านมา
ใช่ โอเค เนี่ยขนมหล่นสีหน้า
เอาฟังไม่ต้องหรอก
ค่อยๆถือให้
ใช้แรงเยอะเหมือนกันนะ
หนูใช้ตัวแค่นี้เดียวเองอะ
โอ้โหแรงอายเยอะจัง
โอเค โอ้ <laughs> อันนี้สาวลง ค่อยนะค่อยนะลงบ้างลงบ้าง ลงมาแล้วลงมาแล้วน้องอายปล่อยลงมาแล้ว
ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ช่องน้องอายทีวีชาแนลด้วยนะคะ บ๊ายบาย